ทางเขาไงขวางทางน้ำไม่ให้ใครไป ไปได้แต่เรือเล็กเรือหางยาวห้ามไป
กระติกน้ำหล่นครับเมื่อกี้
ไปว่ายน้ำเล่น
หลวงพี่เขาลงไปเอาได้คืนไปหาได้คืนน้ำไหลแรงมากครับดู
ถ่าย
สภาพน้ำครับ
จุดหมดแล้วหมดทุกข์หมดโศก
ถ่าย
น้ำผมห้ามน้ำ
หมดโรคหมดภัยแล้ว หมดทุกข์
<laughs> อันนี้รองเท้าขาดครับกระโดดตามกระติกน้ำเมื่อกี้รองเท้าขาด
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
<laughs> มันทุกข์มันโศก
รองเท้าขาดกระโดดตามรองเท้า
<laughs> กระโดดตามกระติกน้ำรองเท้าขาดไง
บอกว่ากระโดดตามรองเท้า
ครับกระโดดตามรองเท้าครับ <laughs> ได้คืนครับนึกว่าจะไหลไปกับน้ำแล้ว ไหลแรงมากครับ
ด่านแรกเลยเจอ
แม่น้ำ
ตามไป
โอ้โหทริปนี้ฝุดๆครับบอกได้คำเดียว
นี่ถ้าน้ำลึกนะโอ้ยนี่เดินไม่ไหวเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs> โอ้โห
แรงเลยถ้าลึกก็แรงแบบนี้
มันปลิวครับมันโอ้โหน้ำมันแรง
ครับ
ขนาดเดินข้ามมายังเกือบไม่รอด เตรียมเสบียงครับ นี่รองเท้าขาด ใช้ไปก่อนแกมโบครับแกมโบ
รองเท้าขาด เอารองเท้า
ผมมาเปียกเลย
แกมโบ
ไม่ก่อไฟอ่ะเนี่ยปลาหมึกอ่ะ เล็บ
จริงเปล่า
เนี่ยไม่รู้ดิ
จริงกันหรือเปล่า เปียกจริงเลย เดี๋ยวอีกหน่อยดีกว่ามั้ง พักไปก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยแล้วค่อยฉัน